สวัสดีค่ะ นี่คือมุมกาแฟนะคะ กาแฟควายใหญ่ สวนสุวีรา สวนสุวีราคาเฟ่ คาเฟ่หลับกลางป่า นั่นค่ะ ชื่อค่ะ สวนสุวีราคาเฟ่หลับกลางป่า สวยค่ะ วิวสวยนะคะ นี่ค่ะ พามาดูที่ไหนรู้ไหมคะ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ มีมุมนอนสบายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กินกาแฟเสร็จก็หลับเลย ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องพัก หนึ่งพันบาทลดพิเศษห้าร้อยเหมาทั้งหลัง สามพันลดพันห้าร้อย โอ้โห พิเศษมากเลยค่ะ นี่พามาดูมุมตรงนี้นะคะ สวยค่ะ สวยมากค่ะ อู้เยอะมากเลย สวยค่ะ สวยค่ะ เขื่อนศรีนครินทร์อุบลราชธานีนะคะ เนี่ยยังไม่ถึงอุบลนะคะ เอาวิวมาฝากก่อนนะคะ สวรรค์บนดิน เนี่ย ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ นั่งจิบกาแฟไปค่ะ สวยค่ะ สวนสุวีราคาเฟ่ สวยมากเลยค่ะ จัดได้สวยนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยมากเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมมาดูนะคะ ทางนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ เนี่ยนั่งคุยชิลๆมากเลยค่ะ สวยนะคะ เขื่อนศรีนครินทร์มันขึ้นขึ้น ขึ้นอำเภอใช่ไหม อำเภอเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ อยู่ในป่าเลยนะคะสวนนี้ เพื่อนๆสนใจมาเที่ยวได้นะคะ พาชมรอบๆค่ะ บรรยากาศเงียบมากเลยค่ะ มุมสงบค่ะ ถ้าจะมานั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ เอ๊ะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนาะเนี่ย ต้นอะไรเนาะนี่สวยมากเลยค่ะ กล้วยไม้อะไรเนาะลืมชื่อแล้ว สวยนะคะ นี่มีสะพานเดินรอบๆ สวยค่ะ สวยค่ะ อ๋อ มีเป็ด มีไก่เลี้ยงไก่ด้วย จัดเป็นระเบียบสวยนะคะ เนี่ยมีสะพานเดินชมเดินเล่น เช้าเช้าเดินออกกำลังกาย ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับมุมนี้สวัสดีค่ะ